ราศีตุลการเงินพวกคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ หลายท่านที่ในช่วงนี้หรือว่าก่อนนะเนี่ยการเงินติดติดดับดับหรือว่าอยู่ในมุมที่ตึงเครียดมานาน สักพักหนึ่งจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ในช่วงต้นเดือนดาวการเงินทำมุมที่ดีต่อเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้คุณมีความคล่องตัวมากขึ้นในเรื่องของการเงินเนาะ เราจะกลับมาสู่จุดที่เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆทางการเงินได้ดีมากขึ้นนะคะเอ่อหลายท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาด้วย อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ แต่ทีเนี้ยในช่วงปลายเดือน การเงินจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากนักนะคะ เอ่อระมัดระวังรายจ่ายจุกจิกไว้ด้วย การลงทุนก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบให้มากอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนน่ะ ถ้ารู้สึกว่าการเงินมันดีขึ้นก็อย่าเพิ่งแบบ เอ่อปล่อยตัวปล่อยใจหรือว่าฟุ่มเฟือยมากนักนะคะ เพราะว่าในช่วงปลายเดือนมันก็จะเริ่มวนกลับมาสู่ลูปเดิม ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีสิ่งที่ทำให้รบกวนจิตใจหรือว่ารำคาญใจได้อยู่ในเรื่องของการเงินยังไงก็ยังต้องใช้ความรอบคอบเยอะๆอยู่นะคะ